สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพยากรณ์อากาศวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่าย พยากรณ์อากาศวันที่ สิบสี่ สิงหาช่วงบ่ายคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าแบ่งได้เป็นสองช่วง ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด สิงหาคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหา มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มแล้วพบกันใหม่กับพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน